เอาไปไหนแล้ว แหมว่าจะมาชมฝีมือซะหน่อยนะครับ วันนี้อยู่กับปวชหนึ่งเนาะ โกศลนะครับ จากอะไรนะชลบุรี สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูผลงานนะครับ ของโกศลนะ วันนี้โกศลทำอะไรวันนี้โกศลทำอะไร
ต่อเดือยครับ
ทำเดือยยังไม่เสร็จ นะครับช่างไม้ง่ายนิดเดียวเนาะ ง่ายไหม ง่ายหรือยาก พอทำได้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นทำรูเดือยนะครับยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะครับ ฝึกฝีมืองานไม้เนาะแล้วก็เครื่องจักรกลงานไม้เนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องเจาะนะครับ เป็นเครื่องเจาะตั้งโต๊ะเนาะ อันนี้เจาะมาแล้วนะครับสองรูเดือยนะครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนของอะไรครับ เก้าอี้เนาะ อันนี้ต้องใช้ความชำนาญเนาะ แล้วก็การฝึกทำบ่อยๆเนาะ ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นของปวชสามนะครับไปทำโครงงานนะ ตอนนี้กำลัง เซต เซตเครื่องเนาะ เพื่อจะได้เจาะ ตั้งเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้ เซตเครื่องอยู่นะครับเนื่องจาก ไฟไม่เข้าเนาะเมื่อกี้เนาะเจาะแล้วนะครับ ไฟที่ติดเข้ามาก็ไม่เข้านะครับต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปวชสามนะครับก็ทำโครงงาน โครงงานของตัวเองอยู่นะครับเพื่อจะทำโครงงานจบในปีสาม ปีการศึกษานี้นะครับ คลายนี่ก่อนดิคลาย กดไม่ได้หรอ ปลั๊กไม่เข้าไฟไม่เข้าลองเสียบปลั๊กอื่นดูไหมอาจารย์ เออลองเสียบปลั๊กอื่นดูเนาะ อันนี้ก็ได้ฝึกนะครับก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเวลาเราทำงานนะครับ ประสบการณ์ในการทำงานก็จะถือว่าจะทำให้ เราพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้นนะครับต้องรู้จักแก้ปัญหาครับ เอาฝากเป็นกำลังใจให้น้องปวชหนึ่งช่างเครื่องเรือนด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ